สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV อัปเดตข่าวยามบ่ายกันนะท่านผู้ชมครับ อยู่กันทั้งวันนะท่านผู้ชมครับสำหรับช่องนี้ <laughs> ว่างจัดจนต้องมาอัพคลิปให้ท่านผู้ชมนะ อัพคลิปทุกวันนะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวเหงานะ ถ้าใครเหงาเหงานะครับ มาแวะมาช่องผมนะ <laughs> มีข่าวสารให้อัปเดตนะ หลักๆก็จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลนะบอลไทยนะฮะบอลไทยช่วงนี้แม่งบอลไทยเงียบเหงานะเงียบเหงาแล้วบอลยุโรปตอนนี้ก็จะเริ่มเงียบเหงาละตอนนี้หลายๆลีกก็เริ่มจะปิดลีกปิด นู่นนี่นั่นเดี๋ยวมาอัปเดตกันเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมครับในส่วนของช้างศึกนะ ก็จะยกเลิกการเก็บตัวนะครับในเดือนมีนาคมนี้แล้วนะครับผมนิชิโนะก็จะมีการวางแผนการฝึกซ้อมการคัดบอลโลกนั่นเองนะครับผมตามที่สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าประกาศให้เลื่อนเกมการแข่งขันฟุตบอล โลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ครับทำให้คิวเตะของช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะทั้ง 3 เกมในฟุตบอลโลกนะครับที่จะเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซียวันที่ 26 มีนาคมที่จะถึงนี้แล้วก็ ไปเยือน UAE นะครับวันที่ 4 มิถุนายนแล้วก็เปิดบ้านเจอกับมาเลเซียนัด ล้างตาวันที่ 9 มิถุนายน มีการนะครับผมเลื่อนการแข่งขันแบบไม่มีกำหนดนั่นเองนะครับนะฮะก็ทางด้านนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ก็เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่าตอนนี้ก็ต้องรอนะครับฟีฟ่ากำหนดวันแข่งขันใหม่ว่าไทยจะเตะวันไหนบ้างส่วนช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมซึ่งเดิมที่อากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นจะเรียกเก็บตัวก็คงไม่มีแล้วนะครับจึงมอบหมายให้นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการนะครับและรองโฆษกสมาคมไปหารือกับนิชิโนะอย่างไรก็ตามนะครับฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนคิดว่าน่าจะมีการเรียกเก็บตัวเพื่อไม่ให้ทีมชาติขาดการรวมตัวนานเกินไปนั่นเองครับส่วนการจัดฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพที่วางกำหนดไว้เดือนกรกฎาคมเดิมที่จะมีการทาบทามทีมมาแข่งครบแล้วนะครับผมแต่เมื่อมีโควิด -19 ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปชาติที่ทาบทามไว้ต้องยกเลิกซึ่งสมาคมต้องประเมินสถานการณ์ชนิดวันต่อวันจะพยายามหาทางออกให้ดีที่สุดหากจัดได้ทีมก็จะเข้า ทีมที่จะเข้าร่วมอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าชุดที่ทาบทามไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะและจะมีการ มีตัวเลือกน้อยลงนั่นเองนะครับต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยทั้งทีมนั้นออกนอกประเทศได้หรือไม่ ไทย ยืมไทยยินยอมที่จะให้เข้าหรือไม่นะครับเกาหลีใต้ไม่ได้แน่นอนครับ จีนไม่ได้แน่นอน <laughs> เกาหลีใต้จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะนะฮะ <laughs> นะฮะเกาหลีใต้คงไม่มามั้งไม่มา บ้านเรามั้ง แล้วก็ตอนนี้นะครับ การวางแผนนะฮะอะไรก็ลำบากสมาคมต้องประเมินสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสวันต่อวันครับแผนอาจจะเปลี่ยนได้นะครับจะพยายามนะครับหาทางออกให้ดีที่สุดนะครับ นายพาทิตย์สุภพงศ์ก็กล่าวว่านะครับจากที่คุยกับนิชิโนะนะครับทางกุนซือญี่ปุ่นก็เข้าใจดีว่าครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับจะไม่มีการเก็บตัวแต่อย่างใดนะด้วยเหตุผลต่างๆนานาก็เรื่องไวรัสเนี่ยคือไม่สามารถจัดแมตช์ได้ ต้องการให้สโมสรเก็บตัวเก็บนักเตะเตรียมสำหรับเปิดแข่งอีกครั้งในวันที่ 18 เมษายนนะครับซึ่งนิชิโนะ ก็เข้าใจดีนะครับแต่เขาขอว่านะครับหาก ทราบโปรแกรมฟุตบอลโลกที่แน่นอนครับก็ขอเก็บฝึกตัวทำการฝึกซ้อมในช่วง FIFA Day ก่อนหน้านะครับผมนะก็เตรียมทีมนะก็สนิมเขอะกันเลยทีเดียวนะผมว่านะเป็นตามๆมันทั้งนักเตะ ทีมชาติทั้งนักเตะในลีกหลายๆทีมนะแล้วก็ในโลกด้วยนะนะฮะก็หลายๆทีมแล้วก็มีการเลื่อนเลื่อนเลื่อนนะเลื่อนมีโอลิมปิก ไม่รู้จะเลื่อนหรือเปล่าผมว่าก็คงเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องเลื่อนนะ นะฮะก็คงไม่รอดหรอกนะครับผม นะครับโอเคครับก็มาอัปเดตเนาะอัปเดตเกี่ยวกับ ด้านเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของทีมชาติไทยเรานะครับก็ยกเลิกหมดนะครับ cancel ทุกอย่างจบนะฮะไม่มีไปเล่นหมากเก็บกันก่อนเล่นผ่านออนไลน์ก่อนนะเล่นฟุตบอล PES ก็ได้ PES 2020 ก็ได้ผ่านออนไลน์ก่อนนะ <laughs> โอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ